เฮ้ย โหย เฮ้ย นี่เธอไปไหนมาถึงได้กลับมาเวลานี้
ทำงาน
งานอะไรทำดึกๆดื่นๆฮะเธอไม่ได้จะนอนค้างบ้านเพื่อนเหรอฉันกำลังพูดกับเธออย่ามาทำเมินหน้าหนีฉันแบบนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะ เธอมาดิมา เฮ้ยฉันไม่ไหวกับเธอจริงๆเลยเธอนี่
นายก็เล่นอยู่เหมือนกัน
ฉันเป็นพี่ใหญ่ฉันจะเล่นเธอเหมือนฉันเหรอ ฉันสามารถกำหนดชีวิตของตัวเองได้อยากทำอะไรก็ทำแล้วเธอล่ะจะคิดอะไรได้ฮะ
เด็กเมื่อวานซืน
นี่ เธอพูดแบบนี้กับพี่ได้ยังไงอะฮะฉันเด็กเมื่อวานซืนแล้วเธอคืออะไรล่ะดูทรงผมของเธอสิเธอคิดอะไรเธอทำตัวแบบนี้ดูสภาพของเธอสิตัวสั้นหน้าป้อมคนหรือเปล่าเนี่ยตบฉันเลยเอาเลยสิ เธอเอาเลยตีฉันได้เลยรออยู่ตบฉันเลยเอาเลยเอาเลยสิฉันเก่งอยู่แล้วล่ะ แน่จริงก็เอาเลยโอ้
มนุษย์ที่โง่เขลา
อันนี้
ฉันไม่อยากดื่ม
ฉันเลี้ยงเธอเอง
ไม่ดีต่อร่างกาย
ฉันไม่เคยซื้อน้ำให้ใครนอกจากฉีซ่าน ดูแล้ว ไม่ซื้อก็ดี
ก็ได้ขอบใจ เท่าแก่ ถ้าเอาอันนี้คืนเท่าไหร่เหรอ
โถ่
โอ้ เป็นไปไม่ได้ นี่มันอะไรอะถ่ายหนังเหรอ ถ่ายหนังอยู่หรือไงฮะ เออเออเออ เฮ้ย เฮ้ย หยอ เฮ้ยยี่เฮ้ยเออเออเฮ้ยยี่ เฮ้ยจ้ะเฮ้ย ยะ เฮ้เฮ้เฮ้ ยา จุ๊บอ่ะยาเฮ้ย ฮะ ฮะ ฮึบ อืม เออ เย้ย เฮ้ยนี่ เออ เฮ้ย ฉันถามเธอหน่อยเธอ ชื่อว่ามีพลังจิตไหม
พลังจิตอะไรอะ
พลังจิตก็คือ ส่งธุรจิตเคลื่อนย้ายพริบตา
ฉันไม่รู้นายพูดอะไร
นี่ฉันจะบอกให้ก่อนนี้น้องสาวฉันเป็นยังไง น้องสาวฉันก่อนหน้านี้ เป็นคนที่โวกเวกโวยวายแต่เธอตอนนี้กลายเป็นคนที่เยือกเย็น เขาก่อนนี้เซ่อซ่าซุ่มซ่ามแต่เธอตอนนี้เป็นคนทำได้ทุกอย่างเลย แค่ปิดเทอมจะบอกว่าเธอเปลี่ยนแปลงตัวเองเหรอฉันไม่เชื่อ ฉันจะให้เธอดูอะไรอ่ะ <laughs> จับเธอได้แล้ว <laughs> แม้ว่ามันจะยากนิดหน่อยแต่ฉันก็รู้นะคิดไม่ถึงเหรอ ฉันไม่รู้เธอจะเป็นยังไง เธอต่างจากซวนโม่มากพูดได้ว่า เธอไม่ใช่เขา โดยสิ้นเชิง เยอะ เยอะเออเออ เออเออเออจะจะทำอะไรอ่ะ
นายพูดฉันไม่ปฏิเสธ แต่ฉัน ก็ไม่ยอมรับที่นายพูด
หมายความว่ายังไงอ่ะตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้วนี่มันดึกแล้วดึกแล้วอ่ะ
อยากเห็นฉันแสดงพลังเหนือคนไหมล่ะ
มาสิ ฉันไม่กลัวเธอหรอก เอ้ยทำอะไรอ่ะ เออ